ผมประกาศชัยชนะแล้วครับ ในฐานะภาคประชาชนผมประกาศชัยชนะไปแล้ว เราทราบไหม คดีเขากระโดงผมไม่ได้ค่อยพูดถึงเลย คดีเขากระโดงแบ่งออกเป็นสองส่วน <coughs> ส่วนที่ หนึ่งก็คือในส่วนของ กรมที่ดิน กรมที่ดินครับเขาไม่เพิกถอน เขาไม่เพิกถอนโฉนดครับ เพราะเขาอ้างว่ามันเป็นการรถไฟ ไม่มีเอกสารมายืนยันต่อกรมที่ดินอ้างแบบง่ายๆเนี่ยนะอ้างแบบง่ายๆเนี่ยนะครับแต่ที่ผมประกาศชัยชนะคือการรถไฟแห่งประเทศไทยครับที่ผมเรียกร้องว่าไปฟ้องเองที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์ และท้ายที่สุด การรถไฟไปฟ้องครับเป็นไปฟ้อง ตอนแรกก็ไปฟ้อง นักการเมืองใหญ่ ที่บุรีรัมย์ นักการเมืองใหญ่ที่บุรีรัมย์ นะครับแต่ฟ้องไม่ครบแล้วผมก็ไปกระทุ้งอีกและท้ายสุดตอนนี้เนี่ยภาคธุรกิจพวกใหญ่พวกโตในบุรีรัมย์โดนฟ้องหมดแล้ว ผมจึงประกาศชัยชนะ แล้วถ้าเดี๋ยวไปดูย้อนหลังนะครับคลิปผม ดังนั้นคดีเขากระโดงเนี่ยผมไม่ได้ห่วงแล้วครับเพราะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรแล้วนะครับผมไม่ได้พูดถึงแล้วเพราะว่าในฐานะภาคประชาชนอย่างผมเนี่ยสามารถขับเคลื่อนให้ ไม่มีใครคิดว่าจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าที่เขาอ้างว่าเขาไม่ออกจากที่เขากระโดงเพราะเขาไม่เคยถูกฟ้อง เขาไม่เคยถูกฟ้องคดีที่ผ่านมาเป็นเรื่องของชาวบ้านถูกฟ้อง เขาจึงอ้างไงครับและผมเรียกร้องให้การรถไฟฟ้องเองและ เดือน2เดือนที่ผ่านมาเดือนกว่าที่ผ่านมามีการฟ้องเองที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์ ฟ้องครบทุกแปลงหมายถึงว่าเจ้าที่เป็นนักการเมืองเครือข่ายต่างๆโดนฟ้องหมดแล้วผมสบายใจแล้วคดีเขากระโดงคือผมประกาศชัยชนะในฐานะภาคประชาชนส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องกลไกของศาลสิถูกไหมครับถ้าเขามีปัญญาชนะศาลได้ทั้งที่ศาลฎีกาตัดสินมาแล้วก็เรื่องของเขาถูกไหมฮะผมในฐานะภาคประชาชนทำได้แบบ ครบถ้วนกระบวนความแล้ว50 ปีที่ผ่านมา50 ปี60 ปีที่ผ่านมาที่ออกโฉนดเขากระโดงเนี่ย50 ปีเนี่ย ไม่เคยถูกฟ้อง วันนี้ทำสำเร็จแล้วถูกฟ้อง ส่วนอย่างที่บอกครับเข้าสู่กลไกของศาลศาลจะว่าอย่างไรก็เป็นเรื่องของศาลแหละครับไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะครับ เมื่อกี้มีคนถามเรื่องบิ๊กโจ๊กนะเอาเรื่องบิ๊กโจ๊กนิดหนึ่ง นะครับเอาเรื่องบิ๊กโจ๊กนิดหนึ่ง เอาสั้นๆนะครับ บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับปี 2567 คดีของบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อผมไม่ต้องพูดถึงนั้นนะครับก็จะเห็นหน้าข่าวผมในช่วงสักเดือนเมษาปี67ผมไปเรียกร้องให้บิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อลาออกจากตำแหน่ง หลังจากนั้นมาเนี่ยทางนายกตอนนั้นเป็นคุณ เศรษฐาทวีสินนะครับเป็นนายกแล้วก็ให้สองคนทั้งบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กไปช่วยราชการอยู่ที่สำนักนายก เด้งเข้ากลุ่มทั้งสองคน ช่วงนั้นในบิ๊กโจ๊กแล้วหลังจากนั้นคดีก็เดินไปคดีของทั้งสองคนไปอยู่ที่ปปช.นะครับ มันเริ่มจากอย่างนี้มันเริ่มจาก คนที่ชื่อพันตำรวจเอกภาคภูมิ พันตำรวจเอกภาคภูมิเนี่ยนะครับอันนี้ผมขออนุญาตพูดตรงๆก็คือมีเมียน้อยเมียน้อยก็คือมินนี่ รู้จักมินนี่ใช่ไหมฮะมินนี่แก๊งมินนี่นะครับสาวสวย มินนี่เนี่ย ถูกดำเนินคดีเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ นะครับ ผมคงไม่ต้องไล่เรียงเอาเป็นว่าเมื่อประมาณสักเดือนที่ผ่านมาครับ เดือนที่ผ่านมาปลายปลายเดือนจนถึงต้นเดือนเนี่ย พันตำรวจเอกภาคภูมิ นะครับและก็มีคนสวน คนที่ทำสวนของปปช.คดีบิ๊กโจ๊กอยู่ปปช.เขาบอกว่าครั้งหนึ่งบิ๊กโจ๊กเนี่ย ให้พันตำรวจเอกภาคภูมิเอาทองไปให้ปปช.ปปช.ตัวย่อว่าออ่าง แล้ว นึกภาพออกไหมนี่เกิดขึ้นในปี67และนะครับต้นเดือนปลายเดือนจนถึงต้นเดือนธันวา นะครับผมจำไม่ได้ไม่ใช่ต้นเดือนครับน่าจะวันที่23นะครับที่เขามาร้องที่กองปราบ มาร้องว่าบิ๊กโจ๊กเคยไป วิ่งใต้โต๊ะอัยการปปช.โดยให้พันตำรวจเอกภาคภูมิเอาทองคำไปให้เขา ทีนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ คดีก็ พอมีการมาร้องปุ๊บก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ก็ใช้ขอศาลออกหมายค้นครับผมก็นะก็ไม่รู้ว่าหลักฐานส่วนไหนแต่โอเคแหละเราไม่ก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมเพราะศาลออกหมายค้นให้ ก็ออกหมายค้นก็ไปค้นบ้าน11จุดครับทั้งภาคใต้ที่สุราษฎร์ธานีทั้ง ในส่วนกรุงเทพก็รวมกันแล้ว11จุด ไม่ปรากฏว่าได้อะไร นอกจากทองครับแล้วก็ไปเจอทองที่บ้านบิ๊กโจ๊ก ไม่ทราบว่าจำนวน กี่บาท แล้วก็ยึดทองคำของบิ๊กโจ๊กมาที่กองปราบ บิ๊กโจ๊กก็ตามมาที่กองปราบ ถ้าใครเห็นภาพนะครับก็จะเห็นว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยยืนกับประชันหน้ากับบิ๊กเต่า ก็ มีคนส่ง หนังสือการบันทึกการแจ้งข้อหามาให้ผมดู ก็มีข้อสังเกตว่าทำไมตรงนั้นตรงนี้อ่ะผมไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ ก็เขาก็เป็นตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมมีพิรุธตรงบันทึกตรงนี้1 2 3 4ก็ปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กก็ไปบอกว่าเอ้า ทองเนี่ย ถ้าคุณบอกว่าผมเนี่ยเอาทองไปให้กับปปช.ไอ้ทองของผมมันควรจะต้องอยู่กับปปช.สิ ไอ้ทองของผมตรงนี้มันคนละส่วนกันคุณจะมายึดของผมได้อย่างไร นะครับนี่คือสิ่งที่บิ๊กโจ๊ก สู้ตั้งข้อสังเกต จนกระทั่ง บิ๊กเต่ามานะครับในฐานะที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนของกองปราบก็มาคุยอะไรกันเนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้ครับ บิ๊กเต่ากับบิ๊กโจ๊กเนี่ยผมก็รู้จักทั้งสองคนก็เป็นเรื่องที่ผมก็ไม่ได้ ยุ่งนะครับไม่ได้โทรคุยไม่ได้อะไรต่างๆเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ทางปปช.ตัวย่ออ่างเนี่ย มาแจ้งความดำเนินคดี ตอนแรกไปลงบันทึกประจำวันแล้วก็จะแจ้งความเอาผิดกับพันตำรวจเอกภาคภูมิลูกน้องของบิ๊กโจ๊กที่มากลับลำที่มาหักหลังบิ๊กโจ๊กกันนะ แล้วในฝั่งของลูกน้องของปปช.ที่เป็นตัวทีที่เป็นคนสวนของปปช.ก็มาแจ้งความบอกว่าตำรวจนี่บังคับให้ตัวเองเนี่ย เป็นคนไปร้องใส่ร้ายบิ๊กโจ๊ก แม่ นะครับความจริงจะเป็นอย่างไรผิดถูกอย่างไรผมก็ไม่กล้าที่จะ เราไม่รู้นะครับเราไม่รู้นะครับแล้วก็ อีกอย่างก็คือผมรู้จักกับทั้งผู้ใหญ่ทั้งสองคน เราก็ไม่คือเราไม่รู้นะครับเราไม่ได้ใช้ทนายความในคดีนั้นนะครับอันนี้คือข้อที่จริงที่ปรากฏตามหน้าข่าวไม่ได้โทร คุยกับใครเลยนะครับนำเล่าสู่กันฟัง และพี่น้องประชาชนล่ะคิดเห็นอย่างไร นะครับคดีของแม่ก็ถือว่าเป็นมหากาพย์เลยทีเดียวนะครับบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊ก นะครับก็ ผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ7 กกต.วันที่27นี้ยังไงครับทนายอั๋น วันที่27นะครับเป็นวันที่ศาลจะนัดฟังคำสั่งหรือคำพิพากษาผมคิดว่าอันนี้พูดตรงๆนะครับผมคิดว่า ศาลไม่รับ ฟ้องของสวสำรองครับศาลน่าจะไม่รับฟ้อง เหตุผลทำไมศาลถึงไม่รับฟ้องของกลุ่มสวสำรองที่ฟ้อง7 กกต.บวกแหวง7+1เหตุผลคือคดีอยู่ในระหว่าง การสืบสวนไต่สวนสอบสวนของกกต.
ยังไม่มี คำสั่ง ว่าจะยกคำร้อง อย่างไร หมายถึงเขายังไม่ได้ บอกว่าหัวสวผิดหรือไม่ผิด อ่ะลองสิถ้าเขาบอกว่าหัวสวไม่ผิดอันนั้นแหละนะครับจะโดนหนักผมก็จ้องอยู่ครับ กลุ่มสวสำรองบางกลุ่มก็จะจ้างผมเป็นทนายความฟ้องไอ้7+1นี่แหละแต่วันนี้เขายังกอดสำนวนไว้อยู่ ยังไม่ได้บอกว่า หัวสวไม่ผิด ไอ้ประเด็นที่บอกว่ามันช้าเกินไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าศาลไม่รับนะก็รอดูนะครับรอลุ้นดู8 สวคือตัวตัดออกคดีหัวใช่ไหมก็ประมาณนั้นเนี่ยนะครับตามข่าวบอกว่าเขาจะตัดจบแค่8เมื่อกี้เนี่ยนะครับที่พูด2คนถาม คือหัวสวมันแบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนที่กกต.ทำส่วนที่กกต.ทำก็คือที่สวสำรองไปฟ้องกกต. 7+1 กับคนเมื่อกี้ที่ถามบอกตัดจบ8คนก็คือในฝั่ง DSI ทำคดีอาญานะครับ อาจจะเดี๋ยวบางคนงง คือจริงครับถูกต้อง